สวัสดีจ้า ส้มโอเมียฝรั่งเยอรมันมาอัปเดตบ้านค่ะมื้อนี้ อันนี้ก็คือบริเวณหน้าบ้านนะคะ เป็นภาพมุมกว้าง ภาพมุมไกลเนาะค่ะ เสาระเบียงหน้าบ้านหน้าหลังส้มโอก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยเนาะค่ะ เสาระเบียงชั้น 1 ชั้น 2 เสร็จ <coughs> บ้านหลังนี้ ทั้งหมดพื้นที่ใช้สอยทั้งหมดก็ 320 ตารางเมตรนะคะ รวมทั้งหมดเลยเนาะค่ะ <coughs> ฝังเสาเข็มกะความลึก 5 เมตรเนาะค่ะ มั่นคงค่ะ สูง สูงอีหลี เพราะว่าหยัง ยกพื้นสูงกว่าระดับพื้นดินอีกเมตรหนึ่งอะค่ะ มันสิสูงบ่สูงก็ลองเบิ่งเอา <laughs> สูงคัก แต่ว่าก็ลม พวกลมพวกฝนน่ะคือเอาบ่ลงดอกค่ะ เพราะว่าฝังเสาเข็มลึกอยู่จั่งซี้นะ เนาะ อันนี้เสาระเบียงหน้าบ้านหลังบ้านก็เสร็จเรียบร้อยเนาะค่ะ ชั้น 1 ชั้น 2 เราต่อมาก็ได้มาเริ่มทาสีผนังแล้วค่ะ ผนังภายนอกเนาะ ภายนอกก็สิใช้เวลาอยู่จัก 3-4 มื้อเนาะ 5 มื้อจั่งซี้นะค่ะ ทั้งทารองพื้น ทั้งเก็บงาน ทั้งทาสีแท้จั่งซี้ค่ะ มันก็ใช้เวลาแหน่ เพราะว่ามันเป็นงาน <coughs> ละเอียดแล้วนะคะ บ่ได้ฟ้าว บ่ได้ฟั่ง ถ้าเป็นงานทาสีอะ เพิ่นต้องเฮ็ดช้าๆ เด้ค่ะ คันเฮ็ดเร็วมันบ่งามเด้ เฮ็ดไปช้าๆ เก็บงานไปนำเนาะค่ะ เก็บงานไปในตัวพร้อมจั่งซี้นะค่ะ ส้มโอบอกว่าบ่ต้องฟ้าวเด้อ ให้มันผลงานออกมาให้มันดีที่สุด ซั้นดอก ส้มโอว่าเนาะ บ่ต้องฟ้าว บ่ต้องฟั่งดอก ซั้นดอก <coughs> ประตูก็ให้ช่างเพิ่นเอาอันนั้นเอาอันนี้มาปิดเนาะค่ะ เพราะว่าอันตราย ถ้าสีกระเด็นใส่นี่แย่เลย เพราะว่าประตูบานหนึ่งอะมันแพงมากนะคะ เพราะมันเป็นอัน เอาประตูอันนั้นไหมค่ะ ประตูอันสแตนเลสไหม บ่แม่น เอิ้นว่าหยังวะ ประตูอลูมิเนียมหั้นนะค่ะ หั้นแหละ ช่างเพิ่นเฮ็ด ช่างเพิ่นนั่นเฮ็ดให้จั่งซี้นะ ถ้าสีกระเด็นใส่นี่ โอ้ย บานละ 20,000 กว่านะคะ ไม่ไหวนะคะ บ่คุ้ม <coughs> บ่คุ้มนะคะ ถ้าเกิดสีกระเด็นใส่ เพราะว่าสีตัวนี้นี่ ถ้ากระเด็นใส่แล้วคือล้างบ่ออกอะค่ะ ล้างบ่ออกแล้วก็แก้บ่ได้พร้อม นอกจากเปลี่ยนถิ่มอย่างเดียวจั่งซี้นะ สีตัวนี้แบบติดอะ ติดหนาแน่นมากเลย ถ้าสมมุติว่ามันกระเด็นใส่ประตูเนาะ เพราะมันเป็นสีน้ำมันแหมค่ะ สีน้ำมัน สีกันน้ำ แพง แพง <coughs> เนาะค่ะ วันที่ 20 นี่ อ้ายแฟรงก์ก็สิบินไปเบิ่งงานแล้วค่ะ ไปตรวจงาน ไปเบิ่งงานเนาะ ว่าของที่สั่ง ของที่สั่งซื้อพวกกระจกหน้าต่างประตูอิหยังซี้ค่ะ มันได้มาตรฐานบ่ ได้ตามที่เฮาจ่ายเงินไปแพงๆ บ่ จั่งซี้นะค่ะ บ่แม่นว่าเฮาสั่งของแพงๆ แล้วเอาของถูกๆ มาให้เฮานี่ก็ โอ้ย บ่ไหวเด้อค่ะ เนาะ เกือบ 300,000 นะคะ สำหรับประตูหน้าต่างเนาะ เฮาเอาเกรดดีอะ เกรดพรีเมียม เกรดดีเลยนะคะ มันก็ค่อนข้างจะแพง เพราะว่าขอบหน้าต่างกับขอบหน้าต่างนะคะ แถวบ้านเฮาบ่มีเนาะ มันเป็นสีเทาซาฮารา หยังอะ สีเทาซาฮารา สีเทาหยังนี่แหละ จำชื่อบ่ได้เนาะ มันบ่มีแหมค่ะ เพราะว่าอ้ายแฟรงก์ลาวจะได้สีเทาเป็นขอบหน้าต่างสีนี้นะคะ แนวแถวบ้านบ่มี เพิ่นก็เลยได้สั่งในกรุงเทพฯ เนาะค่ะ มาให้ มันก็ค่อนข้างจะแพงซี้นะ เพิ่นว่าเด้ <laughs> เนาะ เพิ่นก็อยากได้ของที่ดีที่สุดเนาะ ให้กับบ้านเพิ่น เฮ็ดกับบ้านเพิ่นให้มันงามออกมา ให้มันแบบงามๆ จั่งซี้นะค่ะ บ้านอ้ายแฟรงก์มันก็สิเป็นทรงสไตล์แบบธรรมดาธรรมดาเนาะค่ะ บ่มีอิหยัง บ่มีลวดลายอิหยังมากมายเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นเสาระเบียงด้านหลังเนาะค่ะ ตรงอันด้านหลังตรงนี้มันสิลงจั่งใดวะติ มันก็บ่มีบันไดวะติค่ะ บ่มีบันไดเด้อค่ะ เพราะว่าอ้ายแฟรงก์ลาวสิปูพื้นยาวออกมาอีกให้มันเสมอกับพื้นสระว่ายน้ำเนาะค่ะ ริมขอบสระว่ายน้ำให้มันเสมอกับพื้นบ้านไปเลยจั่งซี้นะค่ะ ก็สิได้เทหยังก็คือว่าหยัง เทพุดดิ้งอีกเนาะค่ะ เทพุดดิ้งเสาอีกเนาะค่ะ เพื่อสิยื่นความพื้นบ้านนะคะ ให้มันเสมอกับสระว่ายน้ำพอดีเลยจั่งซี้นะคะ โอ้ย บ้านหลังนี้น่ะ อีกโดนเนาะค่ะ มันมีอันแนวสิเฮ็ดต่อเติมออกมาเรื่อยๆ นะคะ มันบ่เสร็จเดี๋ยวนี้ดอก ถึงตัวบ้านเสร็จตอนรอบนอก ตอนภายนอกอีกเนาะค่ะ เทิงโรงรถ เทิงสนามหญ้า เทิงสระว่ายน้ำ เทิงโตนอน ปูโตนอนทางเดินอีก โอ้ย บ่แล้วง่ายดอกค่ะ <laughs> เฮ็ดไปเรื่อยๆ อันฝั่งทางนี้ลุงแอดลาวก็รองพื้นเนาะค่ะ รองพื้นรอบหนึ่งแล้ว ลาวก็มาหาเก็บงานเนาะค่ะ เก็บงานตรงใดมันเป็นรอยรูมดเจาะจั่งซี้ ลาวก็เอาสกิมโค้ทมาปิดเนาะค่ะ มาปิดผนังตรงที่มันบ่เรียบร้อยเนาะค่ะ เนาะ ลาวเฮ็ดงานดีอยู่เด้ เพราะว่าหยัง ช่างห่าลางคน ทาอย่างเดียว ทาเป็นอย่างเดียว แต่บ่เก็บงานให้เฮานี่ก็บ่ไหวเด้อค่ะ บ่มาตรฐานน่ะนะ ส้มโอบ่โอเค แต่ว่าช่างลุงแอดนี่ลาวเฮ็ดงานดีเด้ <laughs> อีพ่อก็อยู่นั่นเนาะ ลาวก็เบิ่งงานให้ นี่ย้องกันอยู่เบิดมื้อ <laughs> ลุงแอดลาวเฮ็ดงานดีเด้ ลาวใจเย็นเด้ <laughs> อีพ่อก็ได้ พ่อส่งวิดีโอมาให้เนาะค่ะ ก็ภูมิใจล่ะค่ะเนาะ บ้านก็บ่แม่นหลังน้อยๆ เนาะค่ะ หายากเด้ สิมีผัวฝรั่งเฮ็ดให้เนาะค่ะ ผู้ใดเขาก็อยากได้เบิดแม่นบ่ค่ะ ที่ว่าผัวมาเฮ็ดบ้าน มาสร้างบ้านให้อยู่ไทยจั่งซี้ค่ะ ผัวฝรั่งก็บ่แม่นว่าเขาสิให้ได้แบบนี้กันทุกคนเนาะค่ะ มันก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาชะตาเจ้าของพร้อมเนาะค่ะ เนาะ ฝรั่งบางคนเขาก็บ่มีเงิน อันนั้นพวกเจ้าก็ <laughs> อย่าไปบังคับให้เขามาเฮ็ดให้เด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าหยัง ฝรั่งบางคนมันก็บ่มีเงินกันทุกคนน่ะเนาะค่ะ คือกันล่ะคนไทย คนไทยบางคนเขาก็มีเงิน ฝรั่งบางคนเขาก็มีเงิน บางคนก็บ่มีเงินจั่งซี้นะค่ะ คือกันเบิดเนาะ บ่แม่นว่าขึ้นชื่อว่าฝรั่งนี่เขาสิมีเงินกันซุคนเด้อค่ะ เนาะ บางคนเขาก็มีงานดีเฮ็ด เงินเดือนก็หลายจั่งซี้ค่ะ เขาก็พอมีกำลังที่สิมาเฮ็ดให้ได้ ห่าลางคนเขาก็เฮ็ดงานธรรมดาเนาะ บางคนฝรั่งเขาก็ไปส่งพิซซ่า ส่งของ ส่งหยังจั่งซี้ค่ะ เงินเดือนเขาก็บ่หลาย เขาก็บ่สามารถสิมาเฮ็ดบ้านให้ผู้หญิงไทยได้เนาะค่ะ บางคนก็ต้องทำความเข้าใจในจุดนี้พร้อมเนาะค่ะ บ่แม่นว่าเห็นคนอื่น เห็นเมียฝรั่งคนอื่นเขามีเขาได้จั่งซี้ก็ไปบังคับลูกเขย บังคับลูกสาวว่า โอ๊ย มึงคือบ่มาเฮ็ดบ้าน บ่มาเฮ็ดเฮือน บ่มาซื้อที่ซื้อไร่ซื้อนาคือเขาแหน่ ว่าติ มันบ่ได้กันทุกคนเด้อค่ะ เนาะ ขึ้นอยู่กับเงินเดือนฝรั่งแต่ละคน แล้วเขาเงินเดือนน้อย เงินเดือนหลายจั่งซี้ค่ะ ถ้าเงินเดือนน้อย เขาก็มาเฮ็ดให้บ่ได้จั่งซี้ค่ะ มีแต่พอซื้อกิน มีแต่พอบินไปเที่ยวกลับไทยจั่งซี้เนาะ แต่ว่าสิมามีเงินเป็นก้อนมาเฮ็ดบ้านนะคะ มันหายากเนาะ บางคนเขาก็มี บางคนเขาก็บ่มีเนาะค่ะ มันก็เป็นห่าลางคนดอกที่เขามาเฮ็ดให้เนาะค่ะ บ่แม่นว่าฝรั่งเขาสิมีเงินกันทุกคนเนาะ อันนี้เงินอ้ายแฟรงค์คนเดียวเด้อค่ะ บ่แม่นบ่มีเงินส้มโอจักบาทเลย เพราะว่าส้มโอก็เฮ็ดงานได้นิดๆ หน่อยๆ จั่งซี้นะค่ะ สำหรับเจ้าของเอง แต่ว่าบ้านทั้งหลังนี่ก็คืออ้ายแฟรงค์เฮ็ดเองเบิดซุบาทเนาะ บ้านหลังนี้ก็เหลืออีกหลายอยู่ดอกค่ะ บ่ทันได้แล้วง่าย เพราะว่าภายในก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดเนาะค่ะ ภายนอกก็สิมีตั้งแต่ทาสี ทาสีผนังแล้วก็อันฝ้า แล้วก็อันเสาระเบียงเนาะค่ะ เสร็จเรียบร้อยเนาะ ภายนอกก็ถือว่าเสร็จ แต่ว่าภายในยังบ่ทันได้เสร็จเลยค่ะ ต้องใช้เวลาอีกสักพักเนาะ แต่ว่าวันที่ 20 นี่อ้ายแฟรงค์ลาวสิบินกลับประเทศไทย ไปเบิ่งบ้านเนาะค่ะ ว่าสิต้องเฮ็ดอิหยังแหน่ สิต้องเริ่มเฮ็ดอิหยังอีกจั่งซี้นะค่ะ ลาวก็สิไปเบิ่งกระเบื้องเนาะค่ะ กระเบื้องมาปูพื้นเนาะค่ะ ว่าไปเลือกลายว่าสิเอาลายใดจั่งซี้นะ แล้วก็ห้องน้ำจั่งซี้เนาะค่ะ พื้นที่ข้างหลังบ้านส้มโอก็ถือว่ากว้างขวางเนาะค่ะ แต่ว่าสิได้สร้างสระว่ายน้ำอีก 6 คูณ 12 เมตรเนาะ เอาอันแบบว่า เอาขอบสระว่ายน้ำให้มันเสมอกับพื้นบ้านพอดีเลยจั่งซี้นะค่ะ ปูยาวออกไปสุดสระว่ายน้ำเลยจั่งซี้ค่ะ สิได้ยกพื้นอีกว่าซั่นเถาะ <laughs> ยกพื้นสูงให้มันส่ำกับใต้ถุนพื้นบ้านนะคะ นั่นแหละ ให้มันสูงส่ำได้ระดับกันจั่งซี้นะค่ะ อันช่องเป็นช่องนี้ก็คือไว้ เฮ็ดไว้เพื่อไว้เป็นหม่องเก็บของจั่งซี้นะค่ะ ตรงนี้ก็น่าจะได้ประมาณสีแรกเนาะค่ะ สีแท้น่าจะทาได้สีแรกแล้วเนี่ยค่ะ น่าจะได้เป็นสีแรก เราจะได้ซ้ำอีก เพราะว่ามันยังเห็นเป็นมุมเป็นเมาอยู่ <laughs> เนาะ แม่นบ่ เนาะค่ะ ก็ใช้เวลาอีกโดน บ่แม่นว่ามันสิแล้วง่ายๆ เนาะค่ะ บ้านมันก็ค่อนข้างจะหลังใหญ่เนาะ มันก็ต้องใช้เวลาโดนเติบแหน่ เพราะว่าบ้านส้มโอก็บ่ได้มีช่างหลายจั่งซี้นะค่ะ มันก็สิมีช่างคนเดียวเนาะ ให้ลาวเหมา <laughs> ให้ลาวเหมาเบิดเลยทั้งหลังอะนะค่ะ แต่ว่าช่างคนเดียวมันก็ต้องใช้เวลาแหน่จั่งซี้ล่ะค่ะ คันช่างหลายคนมันก็เบิ่งงานยาก คุมงานยากเนาะ บางคนเขาก็ฝีมือดี บางคนก็ฝีมือบ่ดีจั่งซี้นะค่ะ ฝากกดติดตามส้มโอเมียฝรั่งเยอรมันแหน่เด้อ